สำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการสอนการใส่ตัวเลขอัตโนมัติในของ PowerPoint นะครับ ของผมจะเป็น 2016 นะครับ ซึ่ง รุ่นต่ำๆก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าผมมีอยู่ 3 งาน มี 3 หน้า งานเดียวนะครับ 3 หน้า แล้วก็การทำก็คือเข้ามาที่ View นะครับ ไปที่ Slide Master นะครับ แล้วก็หน้าสุดท้าย คลิกหน้าสุดท้ายก็ลบทิ้งหมดเลยนะครับ มันจะเหลืออยู่ 3 หน้า ซึ่งตัวนี้ก็คือ เนี่ย มันก็คือตัวเลขที่มันจะรันนะครับ เลขหน้า ถ้าสมมติของใครไม่มีอย่างนี้นะครับ ไม่มีเลย หาไม่เจออยู่ในหน้าตรงไหนก็ไม่รู้ ให้เข้ามาที่หน้าแรกตัวนี้ นะครับ เข้าไปที่ Master Layout นะครับ มาติ๊กที่ Slide Number โอเคไป ไอ้ตัวนี้ เรามาคลิกซะก่อน เราสามารถที่จะไปที่ Home ได้ เลือกฟอนต์มันได้นะครับ ผมเอาไปสัก28เนี่ย แล้วเมื่อกี้ผมมี 3 หน้าใช่ไหมครับ ผมก็จะทับ 3 ผมจะ Copy ตัวนี้มา หน้านี้หน้าที่ 2 สไลด์ที่ 2 เนี่ย ลบทิ้งนะครับ delete ออก แล้วก็คลิกขวา วางตรงนี้ ให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ตัวนี้ลบออก delete ออก วางให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน จากนั้นก็เข้าไปที่หน้ากลับมาที่เดิมนะครับ Slide Master ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดออกไป การใส่ก็คือมาที่ Insert Slide Number แล้วก็ติ๊กที่ Slide Number ตัวนี้ กด Apply to All มันก็จะได้ หน้า 1 2 3 มาอย่างนี้นะครับ ส่วนสมมติว่าใครมีสีหน้าอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่4/4ใช่ไหมครับ มันเพราะว่า1/3เนี่ยก็คือเป็นตัวเลขที่เราตั้งมา ก็คือเราต้องไปแก้ นะครับ เราเอาออกก่อน ตรงหน้า insert นี่แหละ สไลด์ตัวนี้ติ๊กออกก่อน ไปที่เดิมนะครับ view นะครับ slide master นะครับ ทุกหน้าเลยนะครับ แก้เป็นเลข 4 สมมติว่าถ้ามี4หน้านะครับ ขั้นตอนการใส่เลขหน้านะครับ เป็นขั้นตอนที่ใส่ตอนสุดท้ายเลยนะครับ ไม่ต้องมาทำที่แรกเพราะว่าเลขหน้าเรามัน จำนวนหน้ามันเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใส่ครบแล้วเรากดโค้ดออกไป แล้วก็มาที่ insert แล้วก็ slide number ติ๊กที่ slide number กด apply all มันก็จะ มานะครับ 1/4 สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ